สบายดีทุกคนสบายดีตอนแรงๆกายแร่งแล,ะล,ะล,มมลนน้วทุกคนตอนชลมมืดวะแล้วก็อำนากับพระในเลี้ยวทุกคนเก๋ละน้อยสีไปเสื้อเบ็ดก้นสเสื้อเบ็ดกับเบลลิงอนะำนาจคือนี่ยังพระในเลี้ยวพอละน้อยดำคือพอน,น,น้อยดำทาสเสื้อเบ็ดก้นปีนี้การน,น้อยพระในเสื้จอจัดเธอเลยทุกคนจะเชื่อลงเบิ้งวันนี้ละแต่พอน,น,น้อยคาดหน้านะนนเธอเบลลิงเก็บเมื่อกี้จะเดิน เจอเบ็ดตายยังนี่อยู่บึงติดหน้าไนอ้น้อยตะเวนตกแล้วตัวน,นี้กะกลังสีมืดเจอเบ็ดแล้วจังมาดำหน้าอีกโคมกับไรเอามาซ้ำไอ้มือ,อ,อกโคมงอีกมันนี้เนี่ยนอนหน้าเลยคนนอนการด็ด เี๋เอาโคบมาผู้สาวี่ะค่ะมันบระท่านได้เต็มเอาบปซากผู้สาวในการข้นนี่นะห้องสานี่บอดินกระซือเสื้อสรงดางนี่นะไปเสือเสอสอเส้อบิดนำกันทุกคนหมานบ้านนอ้อลองเบิง้งวา่าหลักกาครั้งแรกของปีในปีนี้พรท่านได้เสื้อจดเธอเสอกระชืสบายดีบอลิงสบายดีทุกคนมีแกมาเข้ามาเสื้อบิด Abei, roommate, สิมาหรือบอมานเนอะเสือครั้งแรกเสือโบยือเอากรขี้จะเดินเดี๋ยวเฮาบริกเ <But. S 1> สือก่อนยูข <jur> ับแล้วเซ็รถเช็ดมนเลยกะผมกับบุมี่ใส่บ้านมืดกับใต้ไฟชายโทรศัพท์เอา Thank <laughs> you.

ไม่เด็ดเก้ามากมันบวชชีสุกเลยเด็กตปดเลวเอาอ่ะตันเด็ดมันจะประมาณสามปีไปแล้วทุกคนเราดูบริวารประมาณกับเห็นเด็กก็ับเลยสาวเจือก็เจือเธอตาเมือก้ลยะเธอหน no ้าแบบ่ายยังไ่ทันบนีมี่็มันมีขนาดแล้ไงแบบนี้ เขากัเตต่นนด่างสุดท้ายตัวนี้กระบื้อักแล้วคน ยังบ <ics> ุคลาล้วทุกคนยังเขิงหือบเห็นหุงละเดี๋ยวช้มือเอาโคบก่อนถ้าเช้าใต้สายโทรศัพท์ดับก็มันบุหุงกันเลยทีกจะเดินเมื่อเอาโคบแล้วกะการเวทแล้วกะมาดับหน้าอีกเมื่อกับบอลลิงนี่เมื่อนี่จะการมึงเบ็ดบอลลิงยื้อายให้บอลลิงเสือยื้อายให้สนดา เอา,าเอาเมาเิญได้โคมแล้วไปโตอบันนี้บอดิ้งกัไปน้ะอีเเิลน่ะบอดดิ้งนวดหน้าแล้วน้อยบอดดิ้งในการบีบอันแล้วเฮ้ามากแล้วน้อยอนอนทดน่น้ำบ้าวหือนวนหือนี้กระดําเลยรูดน้ำได้หือนี้กะบอดด้งโซยได้น้ำบ้าวันนี้กระดกโถ่ยเฮ้ากระดํะบา,บดนนานหน้าเฮ้าละแต่เพื่อเฉลยก้อนกันน้ำ,บ,นบ,นำบ,บ้าวกระดําสองผมีแล้วก็ขับบอดีบอเขนดำโซย คือว่าสิฝนน้ำนมนียนะมื่อกี้นี้ในฟนยุดๆหนึงเบสบาริงทุกคนหัวหน้าละมันแหบซึ่งไปลุงด่งต่อไปอืออ่านตัวอจะเลิกกันรบทุ้สามด่างสี่ด่างสามโมยด่างนี้กะ เนมาขึ <S <s ้นตรบนาลอยนรบห็นหาได้ข่มมากก็ได้จะส่งหหหูนึงไปร่จงพ้อแม่น้อยแจนขายปาดะระบดดินกับขอดิไปทุกคนการเบ็ดน้ำกันบันนี้ถึงจะ่ะฆัาเมื่อบ้านลกออกมาวาชิมานบริเวณเริกไปลุ้นน้ำกันทุกคนบริดวัดปลาเค็งทืกบ่เว้าแม่นอนี้เนาะตุยแล้วปลาเค็ง ตัวน้อยจะบุ่ด้วยโ<ม>ล,ล,ลนด่างนี้โบมานด่างแรกของโมดิงเสือญงซานี่น่ะป่าอันนี้ก็ฟันฉันตูประชิงไทยด่างน,นี้กบบระโบมานโลนทุกคนปอต้งองยืงอยู่รุน่นรุ่นรุ่น ด่างแรกอยู่หมือนนี้ลองดูลิงดูขึ้นบ่บุธด้อมีสมวยอยู่ล้วนบุธบุลวนลอดคือ,อถ่ายรถถ่ายไปอย่ามือเซาเพอได้ลูนมือเซาทุกคนเลยมืนมูีกปานะมีแต่กระปูเนาะกระปูกินแร่จังโลนี่ฉันกระป๋าิ่วมาเห็มด่างนี้คือด่างนี้กับบุธ บ๊โชคทุกคนเลยบุตหลายทางนะชิดูอ้ไฟนะน่ะกนด้ายุเิเมย์มั對對นบุรเบ็ด้ปะโคนะมันกินปลาเรีงเลยถั้าป่วยเขากันกับปลาเรียงเฉ เยย <ๆ S 1> มย์มันน่าจะยืลุ่มนี่ร้อนบอลริงถ่ายละด่งนั้นด้วยนะร้อนด่งนั้นทุกคนบรงมาโบเซอร์ลิฟเก,ก็บกบูจังบุกินเอตังเยื่อยงที่นี้ขายเชื่อเชื่อไปรบดากนี้น่า,นาจะเมย์ลูดทุกคนสายกับบ้านอรูดอยู่นะเอติงเยอถ่ายก่อนร้อนละถ่ายนี่ ซื้อเป็นเสื้อแขนไว้ทุกคนซื้อเป็นโปรีลน้ำไปเลยทีู่่ได้ทุกเด็กป็ังนีดนงโลนดังนิดกปวดทื่อบ้าวิ่งนะแต่เส้คู่แม่แม่เพ่อนโละไปก้านป่ายผล้วทุกคนเลย อาการเบ็ดเราลีงเลาะการป่าอาการป่าคนกาอาพลาดอมาได้เอาน้ำบิดน้ำบิดีเพิ่อนได้เฮตดปีนิ้งหินโลนหัวหลัแก้กระปูกินน้อยดื่มง่เพ่นก็่เพื่นมาชมชนุนมนสสน่มๆอยู่ดางนีทุกคน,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 นว้าป่าเห็ด้นะถือเรวถือเรว โอ้อยามาแต่เพิ่งหงนกระสือดัางนึงป่าเสร่มทุกคนโอ้มันไปตรงนึงโมโลนไปทุกคนไปดูด่างต่อไปสมวยดังนี้นะบุติงบนหนิ่งลวนบอก ตุ่นเดียวร้อนอยังน้อยนึงโถมาล่หยามเด็ดกะทางกระโลดมือเป็นนี้ไม่เศร้าเพราะจะังมาหยามอีในปลาติดีทุกคนเ้ยบ่หมานบ่หมานเรียกว่าบ่มีปลาน้องบ่จักษ์ทุกคนน้อยหน่อย,อยจะดำหน้าก่อนพอหน้อยดำห่อนี่เห็นหงกระหึ่นห้าวดำเร็วนี่ห้าวกระหึ่นือกันดำหน้านี่เร็วเพื่อจะหึ่นยันงตะฮัน มาที่ธนานการดําเดียวขันโค้งไปก่อนลําหน้ามันนี้ำหน้ากันขึ้นมาดํานานกันโค้นอื่นเังด,ด,ดําครับนี่ก็เริ่มแข็งน,นี่ละเดีจะขึ้นย่งบนลายก็เลยประมาณว่าม่อไรก็ลายเจ้ทุกคนดูดิเครื่องเงินหนาหนึ่งใช่ไหม หน้าแข็งแล้วมีข้าวซื้นเอาดับให้มันเลยซื้อเมนูนะี้อื่นกับยุโรกกาดับเหือไม่เมฆไม้ไมกันหลายได้ตบคุมแค่ๆสิ เรทำไปกินเขาแล่เรยมมานี้นที่เขาจะจอยแด้ทุกคนเลยติ๊กขบวรถไฟหมดกะน,น,นั่นแปลว่าจังนัันซีบ่าซินงดำไปดำมาสำเร็จแล้วเฮอนี่ทุกคนแแ้้วล่ะแล<ม>ีวเฮ้กนี่นกอดีสีบโมงสี่ทุ่มทุกคนมันก็จะขึ้นไปอาบน้ำก่อนแัน,นี้นะ<ม>ขขเข้ากวเยอะ เข,ขาดับเมื่อนี้ก็ได้สงองเฮรอเฮ้ยนี้แล้วก็เฮ้ยอ,อยู่ในโหนี่ดับมื่อเว้นนี่ดูดน้ำเชื่อใจเลยคือดูดน้ำลงมาตะไผ่ยแต่นองโอ้น้อยดูดลงมาเว้นนี่เฮ้ยนี่กค่นื้อเติบเฮ้ยนี่ก็ดูดเชื่อตะเว้นนี่เชื่อตะดูดเชื่อหลายเติบเนื้อลืมแห้งเลยเนะี่ย แลวบ็บบดำรุดนหากอาบน้าเร็วทุกคนเลยปันนี้น้อยเกชิมาปีงป่ากินข้าวก้นไฟกับประธานในหมดเหินมานะพอน้นยจุไว้ป่าเฮาปีงละ่ะปีงกับไฟบเป็นโกคางชชนะหมโมคางนี่แหละใําไฟเป็นโกกบน้อยเนี่กบน้อยชาทสาตูป่าตัวหนึง่ง หมดทื่เสื้อเบ็ดกระด่างเลิอกระโลดไม่แต่กระปูกินหมดือปลาปิงปลาเฮาเคยสุกแล้วไม่เลยห่างมันปิงปลาเฮาก็สุกแล้วมาดืดดาา้อทุกคนกินข้าวรงงข้าวตนดึกน้องกันปิงปลาไม่ไข่เลยทุกคนปลาซื่อมนะไข่ จับเดียวเซ็บๆเลยโอ๊ะน้อยก็นอนรับล,ะล่ะน้อยปกกินข้าวพอนอยก็บปกกินกินด,ด้วยน้อยกินข้าวพอดีทุกคน ไปป่ามงเข้าสิบเซฟทุกคนกินข้าวแล้วแล้วนอยกันนอนก้นวันนี้นะวันนี้นะนนหน้ากับพพสองคน,ขน,งนงเขาน้องๆแล้วเข้านอนบ้านเมยน้อยก็อยู่บ้านสำหรับคลิปนี้กับนนัน่นได้จบก้นได้พบกันใหม่ไปยามบีบอึนเ้าตอนนี้เซาแล้วทุกคนใหาสิพยายามบังเบ็ด เสาเมานี้ก็ฝนฝอยด้ทุกคนตกอีกแล้วนะยิ้มยับยิ้มยับเต็มหัวเหงนไปเลยเบ็ดเปลวเลียงยูไหนีนก็สรมอยป่ะทุกคนไยายามเบ็ดน้ำกันเมื่อ้าวนี้จักสิมาดหรือบบล่บนะนอนดึกตาจนตุ้เฮ้อนี่แล้วา,าดำคืนนี้นะมาเลี้ยยูเจนี่ กาตอนเช้าเช้าฝนก็ฝอยฝอยฝอยมากละสามโมยอ่าด่างนั้นลูดนะสายบิดนั่นตึงยึงอยู่ร้อนนี่ค่ะ ด่างนี่โบโลนโบโลนแล้วกับโบทึฝนกันหยิบะยาเลยฝ่าคึื่นฝนได้บรรยากาศตอน้าวๆมัอนี้ค่ะควันกันโน่อยู่ตรงบนนันโน่ฝนแล้วก็โนดฝนกือมันละบหมาทุกคนอ่ะด่างนี้ได้ทีหน่อยมาลู่นะบ้านราลู่จุาตัวพี่ใส่มันนะลู่แบบนี้เนี่ย จากนี้กระบอกทึบกบน้อยลงมาละพยายามบิดกประโบมานจามทุกคนเลยยามบิดกประมาณเบ็ดไงวันนี้ละน้อยกระชีเ้าไปในเมืองเพื่อไปซื้อน้ำมันเพื่อเพราะน้อยรูบน้ำเพราะน้อยเพื่อไปซื้อน้ำมันเพื่อน้ำมันรูบน้ำซื้อกะมึดละเพราะว่าน้ำมันเทาซื้อเต๊ๆต๊ะไปซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันรถไถตอนนั้นน้ำมันจั๊ก ตัวน้อยนี่แหละเมื่ละดูดจนหนาตัวนั้นได้มันหนาตัวนี้และกะน้ำมันเมื่ยังไปพูดทุกคนกระเทืยวนี้แหละนะเขากะพอ,อน้อยลงไถนาทาละคนกระโต๊ะทุกคนเลยนะโตกะเต็มแห้งว่าแต่โค่อยหน่อยกระซิ่งเห่าไปในเมืองเพราะน่าบะนี้เนี่ยไปซื้อน้ำมันมาดูดน้ำดำซื้อน้ำมันจักน้ำมันแดง แจ่ก็ซื้อนี่ดูเนีกินเลยทุกคนเลยเข้าไปในเบอร์ไซื้อตัวใส์พอที่ซื้อมวยนี่มวยยังเข้ากันห้องนี้หมท่านได้ชือ้อราบคลิปนี้ละน้อยก็กดจบไว้ซําน,นี้ป็กเต็มหมดทุกคนทีก็ามาติดต่มนี่ครับตัวมีเป็นกำลังใจละน่อยเด้ดอเดปกพวกหน่อยาิลา